การพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นภูมิปัญญาพื้นบ้านภาคกลาง โดยประยุกต์ใช้ศาสตร์พระราชา เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ด้วยระบบเทคโนโลยีดิจิทัล จังหวัดสิงห์บุรี งบประมาณสนับสนุนจากคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม ดำเนินการจัดทำโดยคณะผู้วิจัยประกอบด้วย มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ในหลักสูตรรายวิชาที่ 3 อาชีพจากภูมิปัญญาท้องถิ่นสิงห์บุรี หน่วยที่ 4 ขนมหวานบ้านแป้งเมืองสิงห์ ขอเชิญรับชมสาระการเรียนรู้ได้ดังต่อไปนี้ กรอบหลักสูตรท้องถิ่นจังหวัดราชบุรี หลักสูตรที่ 3 อาชีพจากภูมิปัญญาท้องถิ่นสิงห์บุรี 3.4 ขนมหวานบ้านแป้งเมืองสิงห์ ตลาดบ้านแป้ง ย่านการค้าสำคัญของเมืองสิงห์บุรีในอดีต ปัจจุบันเป็นชุมชนเล็กๆ ที่เปิดให้นักท่องเที่ยวและชาวสิงห์บุรี ได้ลองลิ้มชิมอาหารรสเลิศ เช่น ก๋วยเตี๋ยวบ้านแป้ง เป็นบะหมี่เส้นสด รูปทรงแบน ทำใหม่ทุกวัน อันเป็นเอกลักษณ์ของชาวตลาดบ้านแป้ง เปิดขายมาตั้งแต่พุทธศักราช 2435 นอกจากนี้ ผู้ที่ชื่นชอบความหวาน เดินเข้าไปในตรอกซอยเล็กๆ จะพบกับร้านขนมหวานหลากชนิด เช่น ทองหยิบ ทองหยอด ฝอยทอง หม้อแกง เปิดให้บริการทุกวัน หากอยากลองไปสัมผัสวิถีชีวิตของคนท้องถิ่น ไม่ควรพลาดอาหารการกินในอำเภอพรหมบุรี สิงห์บุรีวันนี้เป็นเมืองที่ไม่เดินตามรอยวัตถุนิยม แต่หมุนตามภาวะการเปลี่ยนไปอย่างเหมาะสมและกลมกลืน เปรียบเสมือนมนต์เสน่ห์ที่ยังคงกลิ่นอายของอารยธรรม วัฒนธรรม และประเพณีที่มีความน่าสนใจ เสน่ห์วิถีที่เรียบง่ายรอคุณอยู่ ดินแดนแห่งแม่น้ำสามสาย จังหวัดสิงห์บุรี